สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการไขรหัสเซียนนะคะ เช่นเคยสลับกันมาที่เรื่องของเงินทองทองอย่างอื่นบ้างที่นอกเหนือจากเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ สัปดาห์นี้ชวนคุณผู้ชมมาปกติแล้วอะเรื่องของวางแผนการเงินอะอยากชวนคุณผู้ชมวางแผน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมบางทีอะเราไม่ได้วางแผนเลย มันมาแบบฉุกเฉินมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว มันมาแบบล้มทั้งยืนอะ เรื่องเงินเรื่องทองมันสำคัญแบบนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ว่าเวลาที่เกิดเหตุแบบนี้ กลายเป็นค่าใช้จ่ายที่มันฉุกเฉิน ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเลยจริง ๆ แล้วมันเป็นก้อนโตด้วยอะทำยังไงดีพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณนฤมลบุญสนอง กรรมการสมาคมรักวางแผนการเงินไทยค่ะพี่ลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
เชิญมาให้แฟนๆของทันหุ้นได้พบปะพูดคุยเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าระยะนี้ <laughs> บางทีแบบเราเจอเหตุฉุกเฉิน คุณผู้ชมเคยเป็นไหมลองนึกภาพตามนะคะว่า เราวางแผนทุกอย่างมาอย่างดีเลย เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเดือนนี้นะเราจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถ อยู่ๆมันมีอ้าวค่าเรียนพิเศษ ไม่รู้มาก่อนเลยนะลูก
อืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่นะ แต่พอ วางแผนมาอย่างดีเลย ค่าน้ำค่าไฟค่ารถนู่นนี่จ่ายค่าใช้จ่ายประจำเสร็จปุ๊บ เอ้า เข้าโรงพยาบาล อันนี้ก้อนโต แต่ว่าบางทีมันแบบ ยังพอที่จะหาเงินเก็บอะไรมาจ่ายได้ แต่ว่าถ้าเราไปเจอเคสที่มันเป็นเงินฉุกเฉินก้อนใหญ่มากๆอ่ะ เราทำยังไงดี ถามพี่ลูกหมูดีกว่า
ค่ะ
ถ้ากรณีเป็นเคสแบบนั้นน่ะ
ค่ะเขาเรียกว่า เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เราปกติพวกเราไม่ได้ถูกสอนเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เพราะเราใช้ชีวิตตามครรลองไง
อ่า ค่ะแต่ถ้าเป็นนักวางแผนการเงินนะอย่างพี่พอเราเริ่มเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ยเราจะเรียกมันว่าความเสี่ยง
ค่ะ
เราก็จะต้องมาวิเคราะห์ว่าเอ้ยความเสี่ยงของเราอ่ะชีวิตเราอ่ะจะมีความเสี่ยงอะไรบ้างนอกจากการลงทุนมีความเสี่ยงนี่ความเสี่ยงเก็งกำไรนะ <laughs> เสี่ยงอยากได้กำไรแต่มาขาดทุนทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเราจะป้องกันอย่างไรอาจจะแบบว่าต้องเก็บแบบ
อ่า
DCA เฉลี่ยค่าต้นทุนไป
อืม
หรือไม่ก็แบ่งกระจายไม่กระจุกอันนั้นเราพูดถึงเรื่องความเสี่ยงในการเก็งกำไรแต่พอความเสี่ยงในการใช้ชีวิตอะพี่จอยปกติเราก็ออกจากบ้านมาเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยเราออกจากบ้านมาเนี่ยเราต้องเกิดอะไรขับรถลงเรือ
ค่ะ เออใน อืม
ไปเหนือมึงตก
แต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไงสิพี่
ถูกไหม เราบางทีอะเราถูกสอน ว่าไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้แต่เวลาเราพูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินซึ่งเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ว่ามันต้องคิดอะไร
อืมอืม ค่ะ
และจะมีตัวอย่าง
อืม
ให้ดูสำหรับคนไม่คิดคือคนในบ้านพี่เอง นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่
ได้เอางี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราให้พี่ลูกหมูเล่าเคสให้ฟังดีกว่าเพราะว่าพี่ลูกหมูอ่ะอยู่กับเรื่องแบบนี้เยอะมากๆแล้วก็มีเคสมาเล่าให้เราฟังเยอะมากๆเลยนะคะเผื่อบางทีเราอยากจะปรึกษาพี่ลูกหมูเพิ่มเติมด้วยกับเคสฉุกเฉินของเรานะคะอ่ะเริ่มเลย
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เล่าเรื่องเคสก่อนนะคะ
ค่ะ
คือในช่วงโควิดค่ะเราจำได้ว่า พวกที่บ้านเองก็เขาก็ไปเที่ยวกันหมดเนาะ
อืม
ไปด้วยรวมทั้งเราเขาชวนเราไปทั้งครอบครัวที่บ้านมีอยู่4คน
ค่ะ
คือมีพี่ชายพี่สะใภ้แล้วก็หลานและตัวเรานะคะเราอ่ะพอเห็นช่วงนั้นโควิดมันระบาด
อืม
เราไม่ไปเราบอกว่าขอให้เหลือคนนึงเอาไว้ที่บ้านเข้าไปกัน3คนและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเห็นไหมนักวางแผนการเงินถูกสอนว่าให้คาดว่าเฮ้ยอันเนี้ย อาจจะเกิด
อืม
ผลปรากฏเขากลับมา ร้อนตัวร้อนเป็นไข้
อืม
เราไปรับที่สนามบินสิ่งที่เราทำก็คือเฮ้ยตายฉันบอกงั้นทำเหมือนเป็นโควิดเลยนะเปิดแอร์ใส่เสื้อฝน
ค่ะ
กันทุกอย่าง
เออ
แล้วก็กลับเข้ามาผลปรากฏว่าอ่ะเป็นกันทั้งบ้านทั้ง3คนนี่แหละพี่จอย
3 คนติดโควิด
ติดโควิดและช่วงนั้นเนี่ยค่ะหาโรงพยาบาลไม่ได้แอบโชคดีมากๆที่รัฐบาลประกาศไว้ว่าถ้าตรวจเจอที่โรงพยาบาลไหน
ค่ะ
ให้รักษาที่นั่น เราก็โชคดีเราก็ขนที่บ้านไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้ๆศูนย์วิจัย
อืม
โรงพยาบาลชื่อดังและถ้าไม่ได้โรงพยาบาลนี้ บอกเลยว่าไม่อยู่ละ
แต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการที่จะไปหาหมอพร้อมกันด้วยโรคระบาด3คน
ค่ะ
พี่มันต้องคิดอยู่ในหัวก่อนแล้วนะว่าแบบมวลโอ้ยคนหนึ่งใช้คนหนึ่งอาจจะต้องแบบคนละ50,000
ไม่
50,000เอา150,000อะไรอย่างนี้ก่อนไหม
ค่ะ ไม่ คือก็ไม่ได้คิดไง
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดก็ไปเพื่อตรวจนะคะแล้วเสร็จแล้วผลปรากฏว่าเชื่อไหมอันนี้พี่จอยพูดถูกว่ามันต้องคิดในหัวแต่เราไม่ได้คิด
อืม
แล้วผลปรากฏว่าหลานกับพี่ชายเข้าไปก่อน
ค่ะ
อินเข้าไปเลยเรียบร้อยหลานก็นอนนิ่งๆนะ คือเด็กวัยรุ่นอะ
อืม
สักไม่เกิน30อะก็ไม่เป็นไรนอนรักษาตัวกินยาไป2 อาทิตย์หายออกมาส่วนพี่ชายก็เข้าพร้อมกัน
ค่ะ อ่า อืม อืม
แต่ภายใน3วันพี่ชายเราโทรหาไม่ได้ละเพราะอาการหนักคือลงปอดเป็นรุ่นเดลต้า
อ
รุ่นนักคอมืที่เสียชีวิต
ม อืม
เข้าไปอยู่ ICU อยู่2เดือน ICU โควิดนะเยี่ยมก็ไม่ได้คุยกับหมอก็ไม่ได้พยาบาลก็ไม่ตอบอะไรเราก็แค่
ค่ะ
เดินสายแก้บนสวดมนต์บนอย่างเดียวเลยติดต่อไม่ได้แต่ที่ช็อกไปกว่านั้น
อืม
เราไม่ได้คิดเลยนะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรถูกไหม ผลปรากฏว่าเนื่องจากอยู่โรงพยาบาลดังทุก3วันเราต้องไปเช็คยอด
อืม
ผลปรากฏว่า2เดือนอะค่าใช้จ่าย
เห็นตัวเลขแล้วเป็นไงคะ
7หลัก
อืม
7หลักเลย
อืม
7หลักค่ะนะคะแล้วเราบอกโอ๊ยตายละ
คือคุณผู้ชมพอจริงๆมันเป็นเหตุที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะเพียงแต่ว่าณวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะอย่างที่พี่ลุงหมูบอกว่าไม่สามารถที่แบบก็ออกมาจากโรงพยาบาลเอกชนเถอะเพื่อไปอยู่โรงพยาบาลรัฐหรือว่าเคลื่อนย้ายหรือทำอะไรได้ไม่ได้เลย
ค่ะ ไม่ได้แล้วมันมีโหมดนี้ด้วยพี่จอยอันนี้คือเลข2เดือนแรก7หลักพอพ้นจากวิกฤตไปแล้วเนาะพ้นจากวิกฤตหมอก็มาทั้งท่อเลย
ค่ะ อืม
ตกลงไหวไหม
อืม
หมอถามเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วไหวไหม เดี๋ยวจะต้องเลิกรักษาแบบปกติแล้วนะแต่ต้องอยู่ ICU ห้องปกติ
อืม
แล้วก็อยู่ห้องปกติเดือนหนึ่งแล้วทำกายภาพอีก4เดือน
อืม ค่ะแปลว่าคิดเร็วๆเลยนะ7หลักใบแรกเนี่ยจะต้องบวกต่อ
บวกต่อ
และจะต้องบวกต่อไปเรื่อยๆด้วยโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะจบที่ตรงเท่าไหร่อ่า
เท่าไหร่ ถูก2เดือนต่อไปก็คือ2เดือนแรกกับ2เดือนต่อไปเราเริ่มอุ้ยตายแล้วไม่ไหว
ค่ะ
เจรจากับหมอคือเราตัดสินใจก่อนนะในช่วงที่นั้นหมอถามว่าตกลงไปอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลไหม
อืม อ่า
เราบอกไม่ กัดฟันตัวเองเพราะตอนนั้นพี่เนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวเซ็นอะไรไม่ได้แล้วไม่คือเขาเข้าไปฉุกละหุกมากไม่ได้คิดว่าจะไปนอนยาวขนาดนี้
ค่ะ อืม อืม
นะคะเงินก็เบิกไม่ได้จากตัวเขาอะแหละเราก็ต้องใช้เงินเราถูกไหม
อืม อืม
เราก็บอกงั้นสู้เราก็สู้นะคะผลปรากฏว่าอยู่ต่ออีก2เดือน
อืม
2เดือนก็คิดค่าใช้จ่ายอีก7หลักเหมือนกัน
ได้มา2ใบละ
2ใบแล้วนะคะท่าน
ทยอยจ่ายไหมคะ
ทยอยถูก
คือใบแรกต้องจ่ายก่อนถึงจะได้ใบที่ 2ถูกไหมเพราะเขาคงไม่ยอมให้เรา 2ใบค้างค้างค้าง
ค่ะ ค่ะ ถูก แต่ว่าใบแรกแอบโชคดีรัฐช่วยเดี๋ยวจะมาเล่าว่าทำไมรัฐช่วยแต่ล็อตหลังเนี่ยเมื่อพ้นจากวิกฤตเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะทุก3เดือนทุกวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอะ
อ่า ค่ะ จ่ายทีนึง
จ่ายทีนึงจ่ายทีนึงไปเรื่อยๆเราพบแล้วว่า7หลัก
อืม อืม
เราก็เริ่มเจรจากับหมอว่าเฮ้ยมันมี ยังไงก็ได้เขาฟื้นละร่างกายดีขึ้น เริ่มบำบัดเพื่อทำกายภาพให้เดินขึ้นมีเคสที่ไม่ต้องเจอหมอไหมเพราะหมอเนี่ยเข้ามาดูวันละ5คน คนละ500ก็ 2,500 แล้วนะ
อืม
ค่ะก็เป็นแพ็กเกจโชคดีโรงพยาบาลนั้นก็มีแพ็กเกจที่ดูเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละประมาณ
อืม อืม
เลขเป็นหลักหมื่นนะ
อืมอืม
อาทิตย์หลักหมื่นเนี่ยเราอยู่อีก2เดือน
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องบริหารจัดการทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคะ ตั้งแต่6เดือนนะเราใช้เงิน7หลัก
อืม
ประมาณสักประมาณ7ล้าน
ค่ะ
7ล้าน3ล้านแรก
อืม
นะคะแอบโชคดีนะก็คือรัฐบาลบอกว่าให้ฉันมีโครงการ UCEP นี่โครงการอะไรคือเราก็ไปตอนนั้นเราก็เริ่มสื่อให้
อ่ะ ค่ะ
UCEP คืออะไรเริ่มติด ก่อนรู้ UCEP คือเป็นสวัสดิการของรัฐบาลลดความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดจากโรคสมอง
อืม อืม
หัวใจ
อืม
หายใจหายใจเข้าเขตเข้าข่ายใช้ UCEP ได้จะใช้ได้72ชั่วโมงนะคะหรือพ้นวิกฤตขีดเส้นใต้
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นในไอ้7หลักแรก
ค่ะ
นะคะคือ3ล้านน่ะ เราใช้ UCEP เรารอด
อ
เราติดต่อโรงพยาบาลเลยค่ะ
ืม
พาไปติดต่อทำเรื่องปุ๊บปุ๊บฉะนั้นเนี่ยใน2 เดือนแรกเราไม่เสีย
ค่ะ
แต่พอพ้นจากวิกฤตที่หมอมาถามว่าอ้าวจะอยู่หรือไปก็บอกมาเราก็อยู่อันนั้นน่ะอีกประมาณ4
อืม เพราะว่าเอาจริงๆคือณวินาทีนั้นอะ ชอย
ตัดสินใจไม่ได้จะไปเหรอ
เออ ใช่
ถ้าไปเนี่ยไม่ได้ใช้ลมหายใจจะไม่มีลมหายใจนะวันนี้ บอกได้เลยเรารู้เลยว่าณวันที่คุณเป็นโรคอะ
อืม ค่ะ
เงินเท่าไหร่ไม่ได้มองหรอกแต่เท่าไหร่เอาชีวิตคนให้อยู่
อืม อันนี้ถือว่าเป็นเคสแรกที่พี่ลูกหมูเล่าสู่กันฟังนะคะเผอิญว่าก้อนแรก3ล้านเนี่ยได้รัฐบาลช่วยแต่อีก4ล้านอันนี้คือเงินตัวเองแต่ถามว่า4ล้านเมื่อเทปแรกที่เรามีโอกาสได้คุยกับพี่ลูกหมูเรื่องของการวางแผนเกษียณคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าเราอยากใช้เงินเดือนละหมื่นเราต้องมี4ล้านหลังจากที่เราอายุ60ไปแล้วเพื่อใช้จนถึง90
ค่ะ อ่า อืม อืม
แต่เงิน4ล้านนั้น เราเอามาใช้ในการรักษาพยาบาลไปหมดแล้ว
อืม
จะไม่จ่ายก็ไม่ได้นะคะโรงพยาบาลเขาไม่ให้ออกนะ
อ่าใช่
แล้ว เราทำไงอะคะพี่
ค่ะก็ประเด็นแรกเนี่ยที่พี่ชายก็ขออนุญาตอันนี้พี่ชายเป็น case study
ค่ะ
พี่ชายเป็นคนโบราณไม่ซื้อประกันรังเกียจประกันมาก
อืม
ถ้าเป็นคนโบราณบอกซื้อประกันแล้วเหมือนแช่งนะแล้วข้อที่สองก็คือมีแบบเหมือนเจอเหตุการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับประกันมาเขาก็เลยไม่ชอบ
อืม อืม
ฉะนั้นเขาไม่ซื้อ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เขาถามว่าเขาตื่นมาเขาถามว่า
อืม
แปลว่าเท่าไหร่
อืม
เขารู้เลยว่าที่เนี่ยมันต้องแพง
ค่ะ
เสร็จแล้วพอแล้วเขาหายดีปุ๊บเราก็ถามเขาว่าเฮียตอนเนี้ยเฮียมีเงินเท่าไหร่อันเนี้ยมันไปกระทบต่อเงินที่เตรียมไว้เกษียณไหม
อืมอืม
กระทบ
อืม
พอสมควรอันนี้เป็นสิ่งที่ฉุกคิดมากๆสำหรับลูกหมูนะและลูกหมูก็เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
case study
อืม
พอดีเขาเตรียมแต่หายไปบางส่วนถือว่าเยอะนะเป็นสัดส่วนก็ 30-40% เลย
ค่ะ
นะคะที่เหลือเขาก็ต้องใช้สอยประหยัดออกไป
อืมแต่ว่าถือเป็นเคสที่โชคดีเพราะว่าเตรียมเอาไว้ไงแล้วก็หายไปแค่บางส่วน30
ค่ะ
40ถามว่าเยอะไหมเยอะแต่ไม่มันไม่ได้หายไปร้อยพี่น้องหมู
อืม ถูกต้องแล้ว
ถ้าหายไป100เนี่ยคือสภาพจะเป็นไงคะ
อ่าก็อันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันในครอบครัวแล้วว่า
อืม
มีบ้านมีที่เอาขายแล้วแก้ยังไง
อืม
อันนี้ต้องคุยกันเป็นภาพใหญ่นะทรัพย์สินที่มีอยู่อ่ะเพื่อจะมีพอสำหรับที่สมมติหลัง60แล้วหารายได้ไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นเคสที่ลูกหมูก็โอ้กลัวมากๆอันนี้เป็นต้นแบบของตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยก่อนที่เกิดเคสเฮียเนี่ยเนื่องจากพอเรารู้เรื่องการเงินเนี่ยเราก็ซื้อประกันเลย
ค่ะ อืม
ซื้อประกันเพราะเรากลัวว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่เราเตรียมไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็ซื้อให้หลานคนที่เป็นโควิดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
นะคะก็2คนในบ้านมี4คน พ่อแม่เขาไม่มีประกัน แต่มีหลานกับเราเราซื้อเป็นประกันให้เป็นมรดกให้หลาน
อืม อืม อืม
แล้วหลานคนนี้จ่ายมาสัก5 ปีได้ เป็นโควิดค่าใช้จ่ายค่าเบี้ยปีหนึ่งประมาณสัก 3-4 หมื่น
ค่ะ
ก็จ่ายไป150,000 พี่จอยไหมหลานเข้าไปอินในโรงพยาบาลนี้แหละ
อ่า
นอนเล่นๆเพราะวัยรุ่นนะ มันไม่ได้เข้าลงปอด
ค่ะ ที่พี่ลุงหมูบอกว่า2อาทิตย์
2 อาทิตย์หายแต่ใช้ต้นทุนในการรักค่าใช้จ่ายในการรักษา180,000
อืม อืม
คำถามว่า
ประกัน cover ไหม
ประกัน คือตอนนั้นติดต่อใครไม่ได้เขามีแค่บัตรประกันแล้วเขายื่น
อ่า
หลานเนี่ยมันก็เลยรับทราบความได้เรียนรู้ว่าประกันทำงานแบบนี้เอง
อืม
เขาก็เอาประกันจ่ายปุ๊บติดต่อกว่าจะออกจากได้คือเขาเช็คว่าแต่เผอิญเราจ่ายค่าเบี้ยมา5
อืม
ปี จ่ายประมาณ150,000 แต่ว่าไปจ่ายให้โรงพยาบาล180,000คุ้มป่ะ
ค่ะ อืม อืม
คุ้มไม่ได้เสียหลานไม่ได้เสียเลย
ประกันถามว่าคุ้มไหมจริงๆอ่ะณวันนั้นเราอาจจะรู้สึกว่า มันก็ดีเพราะว่ามีประกันมาจ่ายแต่คุณผู้ชมลองนึกว่า150,000ของพี่ลุงหมูคือทยอยจ่าย5ปีไง
อ่ะ ใช่
แต่ณวันที่ถ้าเราไม่ได้ทำประกันปุ๊บแล้วเราจ่าย180,000ณวันที่เราจะก้าวขาออกจากบ้านเลยอ่ะ
เป็นลม
เออมันเป็นภาระนะ
เป็นลมเป็นนั่นก็คือสิ่งที่พอหลานออกจากโรงพยาบาลก็เดินมากราบอาเลยว่าอุ๊ยอา
ค่ะ เออ
เขาเพิ่งรู้นะว่าประกันเนี่ยมันมีคุณค่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปรีวิวประกันเขาต่อ
ค่ะ อ
ซื้อเพิ่ม
ืมอืม
อันนี้สอนจากการเรียนรู้เลยนะคะเราก็เลยบอกว่างั้นเราไม่เป็นห่วงหลานเราละคนนี้ถือยังไงเนี่ยเขาก็จะมีเงินรักษาไปเรื่อยๆเขาจ่ายค่าเบี้ยไปเรื่อยๆถูกไหม
ค่ะ
ส่วนเราก็จ่ายไปเรื่อยๆแต่อายุมากก็แพงแต่ว่าเคสของพี่ชายเราอ่ะมันเป็นบทเรียนให้รู้ว่าต่อให้คุณเก็บเงินเยอะมาขนาดไหนถ้าเกิดโลกวิกฤตของโลกขึ้นมา
อ่า อืม
เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาแล้วแบบเนี้ยเราต้องยื้อชีวิตไว้เท่าไหร่เราก็ยอม
อืม อืม
ถูกป่ะ อันเนี้ยเงินที่เราจะเก็บไว้อะมันพร่องไปเลยนะ
อืม
ค่ะทีนี้มันมีอีกเคสหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เล่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องที่ลูกหมูมักจะเล่าเรื่องนี้เป็น อุทาหรณ์ให้คิดนะ
ค่ะ
ก็ไปเล่าให้คุณลูกค้าอีกบ้านหนึ่งฟัง แล้วบอกว่าแชร์ลิงกัน
อืม
นะคะเราก็เล่าว่าเราทำเหมาอะประมาณสัก10 ล้านพอเราเห็นพี่ชายเราก็7แล้ว
ค่ะ
เราก็กลัวเราอาจจะยังไม่พอหรือเปล่า เขาก็หัวเราะเราก็นั่งก็หัวเราะอะไรก็บอกว่า10 ล้านอะ
10 ล้านจะพอเหรอ
ไม่พอ
เออ
เขาบอกพี่ลูกหมู ขนาดเนี่ยทำประกันไว้
ค่ะ
รักษา อาจจะเป็นญาติเขานะพอดีไม่อาจจะไม่ได้ลง
อืม
detail มากเพราะเดี๋ยวมันเป็น PDPA
ค่ะ
รักษาตอนนี้30แล้วเราก็นั่งอุ้ยเหรออันนี้ตกใจมากคือเรา 10 ล้านแล้วก็หรูหรามาเห่าแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือ30แล้วทำยังไง ที่เหลือก็คือค่อยๆถ่ายทรัพย์สิน เพื่อรักษาในเมื่อเขายังมีลมหายใจอยู่
อืม อืม
จะปล่อยไปได้ไงมันไปไม่ได้
อืม
มันก็จะฉุดกันไปทั้งหมดอันนี้คือส่วนหนึ่งลูกหมูก็เลยคิดว่าเรื่องเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือการวางแผนการเงินคือต้องหา protection ยอมจ่ายเงินน้อยๆเพื่อแลกกับเงินก้อนนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคเผื่อได้แต่เราไม่อยากได้
อืม
อยากได้ไหมซื้อไปปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วไม่อยากได้แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยมีบ่อหนึ่งคอย
ไม่อยากได้
support เรา
อืม
ถูกป่ะให้เรารักษาตัวได้อ่ะ
จริงๆ อันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจด้วยนะคะคุณผู้ชมเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเงินฉุกเฉินน่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอ่ะมันจะมาได้จากประกันนี่แหละเพียงแต่ว่ากว่าเราจะทำความเข้าใจหรือว่ากว่าที่เราจะบอกคนข้างๆเราให้เข้าใจถึงประโยชน์ของประกันน่ะมันยากพี่ลูกหมูเพราะอะไรรู้ป่ะสมมติเราจ่ายไปทุกปีอ่ะปีนี้ไม่เกิดอะไรก็จ่ายไปเรื่อยๆจ่ายฟรีไปไม่เห็นได้ใช้จ่ายไป5ปีไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เห็นได้ใช้
อืม อ่า ค่ะ อ่า
ปุบปับรับโชคอย่างที่พี่ลูกหมูว่าพอได้ใช้ครั้งเดียวเท่านั้นถึงได้รู้แต่ใครจะไปอยากใช้เพราะเราไม่รู้ว่าเคสมันหนักมันเบาแค่ไหนถูกไหม
อืม คุ้ม อ่า ค่ะเนี่ยก็สะท้อนกลับมาถึงตัวเองนะ
อืม
คือเมื่อกี้เล่าค้างไว้ว่าเวลาเราดูความเสี่ยงของเรานะคะท่านผู้ชมลองหัดดูแบบนี้เราไม่ได้ซื้อประกันเพื่อให้ประกันตัวแทนประกันเนี่ยมีรายได้ไม่ใช่ซื้อประกันเพื่อตัวเราเองเราก็ดูว่าเหตุการณ์ที่เราจะ
อืมอืม
กระทบกับ4เรื่องแบบนี้เราต้องดูเรื่องที่1เฮ้ยเกิดเราตายเร็วเราก็ดูว่าเอ้ยตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนเนี่ยเราจะใช้ชีวิตทำให้เราตายเร็วหรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเราตายเร็วเนี่ยใครเดือดร้อนอ่ะลูกหมูโสด ไม่มีสามีไม่มีลูกหลานก็มีพี่ชายเลี้ยงอ่ะฉันตายเร็วช่างมันเลยไม่เป็นไร
ค่ะ มี ไม่มีคนเดือดร้อน
ไม่มีใครเดือดร้อนฉะนั้นฉันไม่ซื้อประกันชีวิตเนาะแต่มันต้องซื้อปล่อยเพลินประกันหลักแต่ว่าก็เบี้ยน้อยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดสมมตินะมีเรือพ่วงสามี 1ลูก4พ่อแม่สามีพ่อแม่เราหางาน
อ่ะ ค่ะ <laughs> เออ อืม อืม อืม
หารับประทานคนเดียวโอ้ยถ้าเราอักไปเนี่ยอีก9คนมึงเดือดร้อนเนี่ยเราต้องทำชีวิตเพื่อ
ค่ะ เออ
cover เขา
อืม
อันนี้ก็มีเคสอันนี้เรื่องนี้ไม่จบแล้วอยากฟังป่ะ
ค่ะ อ่ะอยาก
คือลูกหมูทำสินเชื่อลูกหมูเด็กๆก็ไม่รู้เบบีนะก็มีเจ้าของโรงสีเข้ามาขอกู้แล้วเราก็ให้กู้เข้าไปถูกไหมแล้วเสร็จแล้วไปเซ็นเอกสารเขาเอากรมธรรม์มาให้ลูกหมูดูแล้วบอกเนี่ยการกู้ครั้งนี้เขาก็ซื้อประกันชีวิตไว้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยประกันชีวิตจะจ่ายหนี้แทน
ค่ะ อืม
เราก็ไม่ get โง่ไง
อืม
ก็ไม่ได้ get ว่าเฮ้ยมันคืออะไรแต่พอเรามาเป็นนักวางแผนกันอ๋อเราย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยเราเจอคนนี้เราบอกเขาเจ๋งมากเลยอ่ะ
อืม
เพราะเขารู้ว่ามันมีภาระกับคนข้างหลัง อ่ะข้อ2ค่ะนะคะเมื่อกี้ตายเร็วเกิดตายช้า
อืม ค่ะ อ่า
ก็เรากลับไปดูว่าชีวิตเราจะตายช้าไหมเราบอกแม่เราดันอายุยืนนะคะก็แข็งแรงมากๆถ้าตายช้าอาชีพเราเกิดเป็นทุพพลภาพอ่ะมันไม่ตายแต่ว่ายังนอนให้เขาพักไปพักมาอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะนะเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ้ยถ้าเราตายช้าเนี่ยไอ้ประกันอะไรที่เราจะต้องมีเงิน support ไปด้วย
ค่ะ
นะคะอันเนี้ย มันเดือดร้อนทั้งคนทั้งหลังและเดือดร้อนเราด้วยนะ
อืม
ข้อที่3ไอ้โรคร้ายแรงเรื่องสุขภาพ จากเคสพี่ชายเป็นตัวอย่าง
อืม
นะเรื่องสุขภาพไอ้5โรคร้ายลูกหมูเนี่ยกลัวที่สุดข้างๆเป็นเล่าได้อีกไหม
เล่าได้อีกเล่าได้อีก
เล่าได้อีกมันมีเคสแบบนี้ค่ะคือเนื่องจากประสบการณ์ชีวิตมันค่อนข้างเยอะนะมันก็จะมีคนข้างๆเป็นมะเร็งมากมะเร็งเต้านมผู้หญิงเนาะเป็นมะเร็งเต้านมอีกคนนึง
เอออันเนี้ยไม่มีใครอยากเป็นนะพี่
ใช่ทีเนี้ยมันมีเป็นเยอะมากสำหรับผู้หญิงผลปรากฏว่าไงรู้ไหมพี่จอย
อืม
อีกคนเนี่ยเขาเป็นเขาบอกเขาดีใจมากก็ดีใจทำไมวะ
อืม
เขาเพิ่งซื้อประกันจากบัตรเครดิตอะเดือนหนึ่งประมาณสัก300
อืม
แล้วเกิด เป็นปุ๊บเนี่ยจ่ายมาแล้ว5ปีเป็นปุ๊บจะได้รับเงินประมาณ800,000
อืม
เขาดีใจเขาได้รับ800,000แต่คนนี้เขาไปทำคีโมเนาะ
อืม
ที่โรงพยาบาลดังค่ารักษาพยาบาลในการคีโมเนี่ย2 ล้าน
อืม
2.5 ล้านแต่หัก800,000ไปก็จ่ายไม่ cover
อืม
จ่ายเกินมานิดนึงนะแต่อีกคนนึงเขาบอกว่าเนื่องจากจนมากเลยเป็นมะเร็งเหมือนกันไปรักษาโรงพยาบาลประกันสังคม
อืม ค่ะ อืม
นะคะไม่ได้จ่ายอะไรเลยสักบาทนึง
อืม
ก็หายเหมือนกันแต่ 5ปีกลับมาตอกบัตรคือไปเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะลูกหมูก็นั่งคิดอ๋อ อันนี้คือ แบบนี้นี่เองคือลูกหมูเจอคนแรกเสร็จลูกหมูซื้อประกันไอ้โรคร้ายเลยทันทีนะเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคขึ้นมาจะได้มีเงิน support แล้วไปเจอคนที่สองเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยฉันเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนข้ามชาติภพและเงินไปรักษาประกันสังคม
อืม อืม
อันนี้เราก็มีแนวคิดและตัวสุดท้ายก็คือเรื่องไม่มีรายได้
ค่ะ
ไม่ว่าตอนเกษียณเรื่องบำนาญหรือการที่เราป่วยไปแล้วเราต้องนอนโรงพยาบาลนะค่าตัวเราแพงนะเช่นเอาเงินเดือนหาร30คือค่าตัวเราถูกป่ะแล้วเรานอนเราทำงานไม่ได้อยู่เดือนนึงแสดงว่ารายได้เราหาย
อืม ถูก อืม
แต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเขาก็ยังจ่ายเราอยู่ถูกไหมให้ลาป่วยได้30วันอะไรประมาณนั้นฉะนั้น4ความเสี่ยงนี้ต้องดูว่า
ค่ะ
เฮ้ยตายเร็วตายช้าสุขภาพไม่มีงานทำ
อืม
อันเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นชีวิตเราอ่ะมันจะมีโอกาสเกิด4หัวข้อนี้ไหมแล้วถ้าเกิดใครเดือดร้อนต้องใช้เงินเท่าไหร่นี่มันเป็นที่มาของการคิดของการซื้อคุ้มครองเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อันเนี้ยอยากให้คุณผู้ชมลองคิดดูว่าใน4ข้อนี้เราอยู่ข้อไหน
อ่า
เราจะได้ไปวางแผนได้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำรายการวันนี้เพื่อที่พูดถึงเงินฉุกเฉินแล้วบอกว่าไปทำประกันกันเถอะ
อ่า
ไม่ใช่เพราะว่าเวลาที่มันมีเรื่องฉุกเฉินนะคุณผู้ชมมันก็คือเรื่องที่มันไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะแต่ถ้ามันมีมือวิเศษอะ
<laughs> เหมือน
มัน
มาช่วยเราคิดได้เราต้องจินตนาการว่าถ้ามันเกิด
อืม
แล้ว มันต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม อืม
และเรามีเงินไหมถ้าไม่มีเรามีทางไหนที่จะสร้างเงินมาได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ
วันนี้ชวนคุยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออทำไมชวนคุยเรื่องนี้พอถึงเวลาจริงๆอย่างที่บอกไปนะคะอย่างเคสพี่ลูกหมูที่พี่ลูกหมูเล่าเองเลยกับเรื่องของเคสพี่ชายเนี่ยถ้าเจอ7หลัก2ใบอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆนะถ้าเป็นหนูจริงๆหนูก็อาจจะคิดไม่ออกนะณวินาทีนั้นนะ
แต่พี่จอยลูกหมูเชื่อว่าพี่จอยคิดอย่างเดียวคือรักษา
ถูก
แล้วไม่ได้คิดเลยว่าเงินจะมาจากไหน
ถูก
คือเอาก่อน
อืม
แล้วมันก็จะมีว่า ไปหยิบยืมเงิน
อืม
ญาติไปมันต้องไปแบบนั้นไง
อืมหรือไม่ก็โยกเงิน
อืม อืม
โยกเงินจากอันนี้คือแบบเอาเราตั้งใจเป็นการศึกษาลูกเอาโยกมาก่อนอันนี้เราตั้งใจในการที่จะไปเที่ยวเอาโยกมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ถูกต้องยังไงมันก็ต้องลุยอ่ะ
อืม อืม
ถึงตรงนั้นอ่ะ
ค่ะก็ฝากไว้วันนี้ชวนคุยกันในหัวข้อเบานิดนึงแต่คุณผู้ชมอาจจะบอก <laughs> เบาจริงเหรอ
<laughs>
เบาจริงเหรอบางทีมันอาจจะหนักแล้วมันอาจจะสำคัญมากกว่าเรื่องของการลงทุน
อืม
เพราะอันนี้มันคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนการเงินของทั้งชีวิตและเรื่องที่หยิบมาคุยกันก็คือเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับภาระค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเรื่องฉุกเฉินนะคะก็ฝากไว้คุณผู้ชมลองคิดลองไตร่ตรองเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเคสหน้าจะหยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้คุยกับพี่ลูกหมูเนี่ยเป็นเคสเรื่อยๆแล้วกันเล่าสู่กันฟังเราจะได้อย่างน้อยๆก็คือมีกรอบมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการที่จะ protect ตัวเองไม่อยากให้มันเกิดแต่ว่าเมื่อเกิดเมื่อไหร่แล้วเราพร้อมอ่ะมันจะมีสติค่ะแล้วมันจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ลูกหมูมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ชวนคุยกันในไขรหัสเซียนส่วนสัปดาห์หน้านั้นอาจจะกลับมาที่เรื่องของการลงทุนวกกลับมานิดนึงนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณผู้ชมติดตามได้นะคะในทุกช่องทางของทันหุ้นค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ